สวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากได้ coin FIFA สิบห้า หรือว่า FIFA สิบหก นะครับ กับเกมอื่นๆ หลายๆเกม อย่างเช่น Guild Wars สอง Final Fantasy สิบสี่ นะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ โอ จี ดอท คอม นะครับ อย่าลืมใช้โค้ด ANTI เพื่อได้ลด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการ antihero นะครับ วันนี้นะครับก็เป็น อี พี สาม นะครับของ Career Mode ของผมนะครับ antihero จะไปถึงไหนนะครับ วันนี้ผมต้องขออภัยนะครับ ถ้าผมอาจจะพูดเบาๆ หรืออาจจะพูดแบบไม่ค่อยชัดหรืออะไรนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปถอนฟันคุดมาครับ เหลืออีกซี่หนึ่งด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายๆผมก็ต้องไปถอนนะครับ ไปถอนมาสองซี่แล้วนะครับ ปวดมากครับ ขอบอกนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะกลืนน้ำลายบ่อยๆหน่อยนะครับ อาจจะพูดน้อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ <coughs> ก็กลับมานะครับ ผมตัดสินใจนะครับว่าผมอยู่ไกลี่นะครับ ความฝันของผมคืออยากจะเล่นให้ยูเว่นะครับ ยูเวนตุสนะครับ ใน serie a นะครับ แต่ว่าผมยังไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไม่อยากที่จะเริ่มเป็นเด็กฝึกยูเว่แล้วก็ไปออกไปปล่อยยืมตัวนะครับ ผมต้องการให้ยูเว่เขามามองผมว่าผมเก่งแล้วซื้อผมไปครับ นะครับ ผมก็เลยมาเริ่มต้นกับไกอารี่นะครับ ผมไม่อยากย้ายทีมครับ ไม่อยากย้ายไปยืมตัวไปสโมสรโคตรกระจอกนะครับ ไกอารี่กูว่าก็ไม่ไม่เก่งแล้วนะครับ ซีรีส์บีมึงจะปล่อยกูไปอยู่ทีมในกวางจู เอฟ ซี เอฟ ซี อะไรก็ไม่รู้ สวีเดน นอร์เวย์ กูไม่ไปครับ ผมอยู่นี่แหละครับ นะครับ ไหนๆก็เราเล่นให้ไกอารี่แล้วนะครับ ก็ผมก็อยากจะมาบอกอธิบายคร่าวๆนะครับ เรื่องไกอารี่นะครับ ก็ไกอารี่นะครับ เป็นสโมสรที่เก่าแก่นะครับ อยู่ฟุตบอลอิตาลีมานานนะครับ แต่ก่อนก็จะอยู่ใน serie a นะครับ หลังๆมาก็เพิ่งตกชั้นลงไปเล่นอยู่ซีรีส์บีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็ยังอยู่อันดับหนึ่งในซีรีส์บีนะครับ ก็ปีหน้าก็น่าจะกลับขึ้นมาเล่น serie a ได้นะครับ แล้วก็เห็นโลโก้ไหมครับ ที่เป็นรูปโล่ครับ เป็นรูปธงอังกฤษเห็นไหมครับ แล้วก็มีรูปคนถูกหัวคนนะครับ ถูกเอาผ้ามาปิดตาไว้สี่คนนะครับ นั่นนะครับ ผมก็จะมาเล่านะครับให้ฟังนะครับ เพราะว่าว่าทำไมมันถึงเป็นรูปแบบนั้นนะครับ ไม่ค่อยเจอสโมสรแบบนี้ใช่ไหม มีรูปคนหัวขาดสี่คนเนี่ย ปิดตาถูกปิดตาอยู่แล้วก็หันไปทางเดียวกันเนี่ย อยู่บนธงชาติอังกฤษงงนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเพราะอะไรครับ ไกอารี่เนี่ยครับ เป็นสโมสรที่อยู่บนเกาะซาร์ดิเนียนะครับ ทางใต้ของอิตาลีนะครับ แล้ว สมัยก่อนเนี่ย <coughs> ที่ซาร์ดิเนียเนี่ยเขาเหมือนเขามีสงคราม กับพวกชาวมัวนะครับ ชาวมัวร์ส แล้ว มันมีเรื่องเล่ากันมาว่า ตอนที่รบกันอยู่เนี่ยมันเท่าเทียมกันอยู่แล้วอยู่ดีๆเนี่ย มี ที่เอ่อมีเขาเรียกอะไรเซนต์นะครับเซนต์จอร์จนะครับถึงเป็นธงอังกฤษนะครับ เซนต์จอร์จบ้านเราก็เรียกว่าอะไร เซนต์น่ะผมก็ไม่รู้นะภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะอ่ะ ลงมานะครับจากสวรรค์นะครับ แล้วก็ มาทำให้ ซาร์ดิเนียชนะชาวมัวนะครับ แล้วพอท่านหายไปเนี่ยเซนท่านเซนต์จอร์จหายไปเนี่ยมีหัวชาวมัวสี่ คนเนี่ยถูกตัด แล้วก็หันไปทางเดียวกันอยู่บนพื้น ตรงสนามรบอะครับแล้วก็ถูกผูกตาไว้อยู่ปิดตาไว้อยู่นะครับนั่นนะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมซาร์ดิเนียเนี่ยเขาถึงใช้ธงเซนต์จอร์จนะครับ แล้วก็มีหัวชาวมัวสี่คนอยู่ ระหว่างสี่ช่องนะครับ เนี่ยครับก็อธิบายคร่าวๆนะครับ มาเราอย่าช้ากันเลยครับเราไปเตะกันดีกว่าครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่แม่งเจ๋งดีนะ ลองคิดดูดิแบบมันไม่มีทีมอื่นนะสมมุติเป็นทีมแบบ แมนยูก็เป็นโลโก้มันผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะยูเว่ก็เป็นแค่ม้าลายใช่ไหม เอซีมิลานก็เป็นของเอซีมิลานอะ โลโก้กลมๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันมีเหตุผลมันมีหลายอย่างมันเป็นเรื่องราว ผมว่ามันเท่อะ
Loro Leopardi is the match referee.
อ่ามาเรามา เตะกันดีกว่าครับ แมตช์นี้เราจะทำอะไรได้หรือเปล่า โห ไม่น่าเรียกบอลแบบนั้นเลยครับ
Check for you on Cagliari and their team today.
เออหลบไปแล้วครับหลบไปแล้ว ครับ
Let's uh, look at the formation here.
หลบไปแล้วครับ
This is just a guide, let's be clear.
หลบไปแล้วครับ
Four at the back, where do they go from there?
หลบไปแล้วครับโอ้โหหลบไปแล้วครับนี่กู มันโรนัลโดไอโรนัลโดอ้วนนี่หว่า
Usual, those
Providing the stability behind the
<coughs> ไม่ส่งใครเลยอ่ะ
trying to find pockets of space behind the, the two strikers.
Munari. Daniele Dessena.
ยิงดิโอ้โหโดนเบียดนะครับแรงเราน้อยนะครับ เราเป็นเด็กฝึกหัดนะครับกระดูกมันคนละเบอร์กับพวกนี้ครับ อ้าวแย่งบอลมาได้ จ่ายมาเราพลิกไปครับ มึง
Munari.
มูนารีนะครับ
Back to him again.
โอ้โหเราทุกอย่างเราจะช้าไปหมดเลยนะ ครับ
He's lost the ball here. Gonzalez.
Tackle right on the edge of the pitch.
ระหว่างเล่นนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยอยากจะตัดต่อ
Pulls line.
เกมบอลแล้วโชว์แต่ไฮไลท์มากนะครับ เราถ้าแล้วผมเข้าใจแหละว่าว่าอาจจะน่าเบื่อนิดนึง นะครับ ถ้าสมมติเราไม่พูดถึงเรื่องอะไรงั้นเรามาหาเรื่องคุยกันดีกว่าครับ ที่เกี่ยวกับฟุตบอลดีไหมครับ
Zali.
ก็ เอาอย่างนี้ดีกว่ามันเพิ่งคัดเลือกยูโรเสร็จไปนะครับ ผมเชียร์อิตาลีอยู่แล้วแหละ แต่ผมอยากรู้ว่า user
The ball's gone out for a throw.
คนดูทั่วไปเนี่ยดูอะไรกันเหรอเอ้ยเชียร์เชียร์ทีมอะไรกันเหรอ บอกมาทางคอมเมนต์นะครับ นี่เมื่อกี้ผมก็เสือกจะรอด้วยนะ ว่าจะให้จะให้คนดูตอบนะครับ จะให้ท่านผู้ชมตอบ ผมก็งงเลยกูเหมือนกูกูกูไม่ได้คุยกับตัวเองเหรอวะ กูคุยกับตัวเองอยู่นี่วะ
It's gone out for a throw.
ก็เชียร์ทีมอะไรนะครับ ก็ช่วยบอกคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะครับ เพราะอะไรนะครับ อารมณ์แบบผมเชียร์อังกฤษครับ เพราะว่าพ่อผมเชียร์ครับ หรือว่าตอนเด็กๆพ่อเคยบอกว่าทีมชาติสเปนเนี่ย มันหมูสนามซ้อมสิงเอ้ยหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมครับ ผมก็เลยเชียร์อะไรแบบเนี้ย
They won
ได้หมดนะครับ
their last game
ผมเชียร์บราซิลครับ แต่บราซิลไม่ได้เล่นยูโรครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไปแล้วครับ ไออีอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะครับ ตามสบายครับ มีเยอะนะเว้ยพวกกวนตีนอย่างเงี้ยลองอ่านคอมเมนต์ดูกันได้นะครับ
And that's uh, across the field to try and switch the play.
โดนเบียดง่ายเหลือเกินนะเราเนี่ย
Carlo Alberto Ludi.
เป็นแท็กติกก็ไม่ได้นะ เราไม่ใช่ player manager มันก็ถ่วงอย่างเดียวเลยนะ ไอโนวาล่าเนี่ย Evacuo นะครับ เมื่อกี้ อ้าว แล้ว
On the ball.
เปิดบอลยาวมาสิครับ
Munari.
จ่ายไปอย่างสวยครับ เราจะจ่ายแค่ตอนที่เพื่อนเราได้เปรียบนะครับ แล้วดูเพื่อนเราทำครับ
He's given possession away here. Not a good challenge by the defender.
เข้าประตูไปแล้ว โอ้โห ซองแตกนะ ปัง ซองแตกครับ เป็นยังไง ไม่ต้องโกไลน์ครับ เอาดาคอตตาโอนโก ไอสัตว์โก มึงปัดเข้าประตู ผมต้องได้ประตูสิครับ โอ้โห ทุเรศว่ะ ทุเรศอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกซามว่ะ เกมมึงเหี้ยจริงๆ
Ease the pressure.
ล้ำสิ
Lovely one-touch football.
เฮ้ยไม่ล้ำ ด้วย
Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Well, they're defending the corner now. They're lining up for it. Now he's looking for support.
อื้อหือวิ่งมาชนกูซะงั้นไอ้ส้นตีน
Offside, decision.
วิ่งมาชนแล้วอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าเลยนะทำให้ผมล้ำหน้าเลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราทำเพื่อทีมครับกัดฟันพูดนะครับเนี่ย
Almost uh, ordered his teammate to give it back to him then. Di Gennaro. Anthony. Able to make a good interception. Well, you have to play it the way you're facing sometimes, even if you're facing your goalkeeper all that distance away, and it will be their throw.
หืม เกือบไปแล้วโก โอ้โหอองลีอ่ะเมื่อกี้อองลีเลยเนี่ย
Possession changed once more. Di Gennaro. Daniele Dessena.
จ่ายสิครับลูกพี่ลูกพี่จะทำอะไรเนี่ย อื้อหือโดนเบียดซะง่ายเลย ได้ฟาวล์สักที
Well, this is the chance from the free kick.
ส่งมาให้กูเนี่ยแหละ อื้อหือ กูให้มึงส่งง่ายๆมึงก็ชิปให้กูสั้นๆนี่มันเล่นเฟสปิกเกมกันปะวะเนี่ยทำไมปัญญาอ่อนกันเยอะอย่างนี้ ยิงแล้วแม่งเซฟได้อีก
Well saved.
เราท่าทางจะยิงไกลไม่ค่อยดีนะครับเราต้องเข้าเขตโทษดีๆก่อน
Start from the back. It's a back pass to the keeper. He's coming forward with some danger. Well, this could be a chance to level it up from the corner.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มุมกล้องนี่มึงมุมกล้อง corner มึงเลยเนี่ย
And the header doesn't really challenge him.
He could have thrown his cap on that one. Poor header.
อ้าวแต่บอลกลับหลังครับเล่นบอลเป็นต้องส่งบอลกลับหลังเป็นนะครับกองหน้า
And they've nicked it back.
นี่ไง เอ็กซอนตีน เป็นยังไงล่ะ อยากตะโกนนะครับ แต่มันตะโกนไม่ได้ครับ มันเจ็บฟัน สะใจเว้ย คราวนี้จะโอนโกอีกไหมล่ะส้นตีน อื้อหือ ปั๊มบอลนะครับ เต็มข้อ จริงๆ แอนตี้ แอนตี้ฮีโร่ต้องสองประตูนะครับ
Starting at two nil.
ค้างคาใจ
The referee has blown for half-time. It's two nil here.
มาครับ ต่อกันเลยครับ กำลังเล่นดีเลยครับ
Kick off here for the
มีใครที่
second half.
เชียร์ยูเว่อย่าลืมนะครับ บอกผมด้วยนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเชียร์ยูเว่เหมือนกันนะครับ เผื่อวันหนึ่งนะครับ เราจะมาดูบอลด้วยกันนะครับ แมตช์ใหญ่ๆ บิ๊กแมตช์ บิ๊กแมตช์เงี้ย มีใครอยากจะดูบอลด้วยกันไหมครับ ก็ช่วยบอกผมมานะครับ แต่ผมไม่รู้นะ ผมว่าบอลสมัยก่อนตอนผมเด็กๆดู ผมว่ามันกับบอลสมัยเนี้ย มีใครคิดเหมือนกันไหมอะ ผมว่าแบบยุคแบบบัจโจ บาติสตู ต้า เชฟเชนโก
Roberto Rigi.
ยุคแบบอองลี
Gonzalez.
นากาตะเงี้ย เบิร์กแคมป์นะครับ ผมว่ามันดีกว่าสมัยเนี้ย เน็ตเวดอะไรเงี้ย ฟิโก้ ไม่ใช่สมัยนี้อะไรก็ดูฮาเมสเนี่ย
Featuring here has done well.
เมสซี่โรนัลโด
Certainly been an influence on this first half.
ผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นอะ
I would be happy with that first forty-five minutes.
ผมว่าสมัยก่อนนักบอลเก่งกว่านี้
It was a
สมัยนี้โดโดนอะไรนิดเดียวก็ฟาวล์แล้ว เมสซี่โดนอะไรนิดเดียวก็เป่าให้แล้ว
Substitute coming up for the away team.
โอ้โห มึงเซฟ มึงเซฟได้ไง มึงเซฟได้ไง กูถามจริง มึงโดนลูกง่ายๆแบบนั้นสองประตูเลยนะเว้ย พอกูยิงดีที่สุดมึงเสือกเซฟ สมัยก่อนนะครับ ก่อนที่ผมเล่น FIFA ผมก็เล่น Winning นะครับ ผมก็คิดว่า Winning นี่มันเป็นเกมบอลที่ดีที่สุดตลอดกาลแล้ว และก่อนนั้นนะครับ ก่อนผมเล่น Winning นะครับ ผมก็เคยเล่นเกมชื่อ International Superstar Soccer นะครับ เจ็บฟันเลยนะครับ หรือว่า Perfect Eleven นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าปู่นะครับ บิดามารดาของ Winning Eleven นะครับ มันเป็นแบบภาคแรกอะครับของ Winning คือเครื่องซูเปอร์นะครับ ชื่อ Perfect Eleven หรือว่า International Superstar Soccer นะครับ สนุกมากนะครับ ก่อนนั้นนะครับ ผมก็
An effort that smacked of desperation, really.
เล่น เกมนะครับ
They've got to do better.
ฟุตบอลที่ชื่อว่า Super Sidekick สอง นะครับ ทำไมต้องสองเนี่ยวะ กูก็เล่นทั้งหนึ่ง สอง สาม เลยนี่วะ มันเป็นเกมของ Neo Geo นะครับ เกมตู้นะครับ สนุกมากนะครับ ถ้ามีใครเคยเล่นเนี่ยต้อง สามสิบ อัพอะผมว่าอายุอะ แต่สนุกจริงๆนะครับ แล้วก็ก่อนนั้นอีกนะครับ ผมจะเล่นเกม โอ้โห มึงเบียดกูแบบ ส้นตีนมาก ก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นเกมฟุตบอลโปรดผมเลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้ผมยังชอบอยู่เลยนะครับ
Home team ready to make a change.
คือซูเปอร์สาอาร์ พี จี บนเครื่องซูเปอร์กับเครื่อง
Our transfer update involves Juventus and their signing, which you've now heard.
Family นะครับ สนุกมากครับ เป็นเกมภาษาครับมีท่าไม้ตายของซูเปอร์สาครับทุกอย่างเลยนะครับ
Here in five million for that kind of money, the fans will be expecting something pretty decent.
เราเล่นเหมือนเกมภาษาคิดง่ายๆอ่ะ แต่สนุก
Well, he's got support here.
เสียดายนะเขาน่าจะทำเกมแบบนี้ออกมาอีกนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาไม่ทำนะครับ เพราะหรือไม่ก็แบบคูนิโออย่างเงี้ยก็ไม่ยอมทำออกมานะครับ
Well, it will be dealt with easily by
ดราก้อนบอล อาร์ พี จีมึงก็ไม่ทำนะ
defenders there.
ครับ
Cross into
มึงก็จะทำแต่แอคชั่นปัญญาอ่อนเหมือนแบบคนเล่นเกมมันไม่ได้มีแค่เด็กเล่นนะเว้ย คนเล่นเกมอ่ะมันมีผู้ใหญ่นะครับโตๆแล้วก็มีนะครับ
Known as part of right.
คนฉลาดก็มีนะครับ ไม่ได้มีแค่เด็กปัญญาอ่อนเล่นนะครับ อายุสิบเอ็ด สิบสอง ไม่ได้หมายความว่าเด็ก สิบเอ็ด สิบสอง ทุกคนปัญญาอ่อนนะครับ แต่ผมบอกว่าเขาสร้างเกมเหมือนเขาสร้างให้เด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ปัญญาอ่อนเล่นน่ะ คือมึงแค่กด A A A อย่างเดียวอย่างเงี้ย ทั้งเกมอ่ะกดอยู่สองปุ่ม A กับ B อ่ะ
That, I think.
ไม่ต้องมีการวางแผนอะไรเลย นึกออกไหมครับ มันไร้สาระผมว่า มึงทำเกมให้ผู้ใหญ่เล่นก็ดีนะ ให้มันยากหน่อยอ่ะ เกมเดี๋ยวนี้มันง่ายไปแล้วฉากจบก็ไม่มี อะไรก็ไม่รู้สมัยก่อนนะครับ ตอนผมเล่นเนี่ย ฉากจบนี้แม่งยากจริงๆนะครับ
And there is
เอ้ยมันยาวจริงๆนะครับเพราะกว่าเราจะจบได้มันยาก
for him in
ถ้าจบได้มันรู้สึกแบบโอ้ภูมิใจว่ะ ได้เห็น
Anthony.
โอ้เราหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว มึงมึงเล่นสไลด์กูอย่างนี้เลยไอ้สัตว์ ของจริงกูโดดต่อยแล้วเนี่ย
If he had a cap on, he could throw it on the ball. It's
เอ้ยไม่ได้แล้ว เราซ่ามากไม่ได้เลยครับ เรตติ้งเราตกมันเหลือเจ็ดแล้วเนี่ย ทั้งนั้นที่กูยิงสองประตู มึงให้เรตติ้งกูน้อย
Anthony.
เข้าไปเดี๋ยวพี่เปิดให้
Well, he's moved in trying to
เรียก corner ครับ
jostle the opponent off
อย่างนี้เขาเรียกเรียก corner ครับ ไม่ได้เปิดครับ ดิกแมนครับ
cross. They're going to get a corner here because of that deflection.
ไอ้มนุษย์ องคชาตนะครับ ชื่อมันเมื่อ กี้
Now we're going to have an alteration.
ดิกแมน สงสารพ่อแม่ เอ้ย สงสารมันมากนะ พ่อแม่ไปตั้งนามสกุลเนี่ย นามสกุลนี่ว่ะ โอ้โห โคตรสงสารทั้งตระกูลเลยเนี่ย แม่งโดนล้อทั้งตระกูลน่ะ
Throw in now.
ลองคิดดูมัน มันเป็นฝรั่งก็จะ ก็จริงนะเว้ย แต่ชื่อมันจะต้องแปลว่า ลองคิดดูนะ เหมือนคนไทยมีนามสกุลชื่อ
To defend this
มนุษย์องคชาตอะ นายสมศักดิ์มนุษย์องคชาตโปรดยกมืออย่างเงี้ย ลองคิดดูดิ
And with the team trailing, you can
นายสมศักดิ์มนุษย์องคชาตโปรดรับยาที่ตู้หนึ่งด้วยอย่างเงี้ย มึงยังเซฟกูอีก
Oh, great work by the keeper.
ดิกแมน คิดได้ไงวะ ไม่รู้มีจริงไหมนะ หรือว่า อี เอ แม่งสร้างตัวมั่วมา
One or two players are warming up for the home team. We'll see
อื้อหื อฟาวอาจารย์
who comes in. That's a shot well off the mark.
กูโดนเปลี่ยนตัวเลย ไม่น่าเล่นมุก มนุษย์องคชาตเยอะเลย โค้ชบอกว่าไร้สาระ ออกไปได้แล้ว
Serie B, Avellino one,
อ่ะ เรามาฝึกกันดีกว่านะครับ
Vercelli one, Cagliari two, Novara nil. Latina one, Pescara one.
มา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  อ่ะ เราต้องฝึกการยิงประตูกันนะครับ เต็มข้อครับ เกือบเสาแล้ว เฮ้ย ผมไม่เข้าใจทำไมมันไม่ได้เท่ากันนะ แปดร้อยสิบเจ็ด เมื่อกี้บางทีก็เจ็ดร้อยกว่า แปดร้อยสิบสองเงี้ย อื้อหือ กะเอาเต็มข้อซะหน่อย ดูว่ามันเท่าเปล่า เหตุผลที่ผมไม่ได้โชว์กล้องนี่ก็ ผ่าฟันคุดมานะครับ หน้าอย่างกับซาลาเปาไส้หมูสับนะครับ เออ ชอบกินซาลาเปาไส้อะไรกันนะ บอกผมหน่อยดิ ผมก็อยากรู้นะ ผมชอบกินไส้หมูแดงกับไส้ครีมนะ ผม แล้วผมจะไม่กินหมูแดงให้หมดก่อนแล้วค่อยกินครีมนะ ผมจะกิน หมูแดงแล้วก็ครีม แล้วก็หมูแดงแล้วก็ครีมนะ สลับกันนะครับ แปลกไหม ผมไม่รู้ดิ ผมชอบกินของแบบ คาวแล้วก็มากินของหวาน แล้วก็กินของคาว แล้วก็กินของหวานเงี้ย ไอ้เย็ดแม่ง กูตบ แอนะล็อกลงมึงเสือกเลี้ยวให้กูนะ ไอ้สัตว์ ขออีกทีเหอะ ไม่ได้ละ F ไปละ อ๋อ นี่จ่ายบอลนะครับ โอเค โหดูการจ่ายบอลนะครับ คุณต้องเป็น playmaker แล้วเนี่ย โคตรแม่นเลย ไม่ ไม่น่าพูดเลย พูดปั๊บผิดปั๊บเลย ไอ้สัตว์ แล้วมึงก็มายืนอย่างนั้น แล้วกูจะส่งไงล่ะไอ้ควาย อืม แล้วโดนบอลอีก ไอ้เย็ดเข้ มึง คือ อี เอ ผมเข้าใจนะ ว่าคุณอยากทำเกมให้มันดูยากหน่อยนะ แต่มึงไม่ต้องโกงกูก็ได้ ไอ้ หัวขวดเอ้ย แม่งยืนรอบอลน่ะเมื่อกี้ ยังไม่พอนะ ให้กูเตะอัดบอลอีก ถ้ามึงไม่จับเวลากู กูจะไม่ว่านะ อี เอ แต่มึงจับเวลากูอะ แล้วดูดิอะไรอะ มึงทำอะไรอะเมื่อกี้อะ ไม่อยากหงุดหงิดนะเนี่ย แต่ทำให้หงุดหงิดอีกแล้ว อี เอ เอ้ย มิน่าเขาถึงไม่เรียกคุณ A เขาถึงเรียก อี เอ ดูดิ แตะเบาๆ มึงก็ยิงกูเต็มข้อ มา ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียด C สิวัต F เลยวะ ไป ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็น่าจะเก่งกว่านี้นะครับ Team of the Week เว้ย กูอยู่ Team of the Week เหรอ ไหนอะ Team of the Week อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห เนี่ย จริงๆแล้วคืออยากจะเล่นอีกแมตช์นะ แต่ว่าเราไม่ถูกเลือกนะครับ ฟอร์มไม่ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เกลี่ชนะนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ฟาริอาร์ตยิงนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เราได้อยู่ Team of the Week ครับ เราติด Team of the Week นะว่า แต่มึงไม่ให้กูเล่น กูไม่เข้าใจนะครับ
Serie B,
เดเซน่าเจ็บสี่เดือนนะครับ
Vercelli nil, Cagliari one. So what do those results mean to the league table? In second, Cagliari with nine points.
เรามาดู ดีกว่าว่า
In fourth, La Spezia with four points.
ดาวซันโว โอ้โห
In seventh, Lanciano with four points.
อ๋อเรายิงแค่หนึ่งประตู เราไม่ติด อยู่แล้ว
Bottom of the table, Terni with no points.
ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้ว อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
Fourth bottom,
สวัสดีครับ
with one point.